สวัสดีครับพี่น้อง ทักทายตอนสายๆจักหน่อยครับ ตามติดชีวิตชาวนาครับมื้อนี้เดินทางมาถึงตอน เก็บเกี่ยวผลผลิตแล้วครับพี่น้อง กับอาวุธเป็น เคียวหรือว่าเคี่ยวเนาะครับเนาะ ตามติดชีวิตชาวนามาฮอดตอนเก็บเกี่ยวแล้วพี่น้อง ข้าวพอเกี่ยวแล้วครับ เบิ่งมองข้าวพี่น้อง หน้าแม่ป้าหน้าพ่อลุง ข้าวบ่ล่มปานใดครับ บ่ล่มปานใด เริ่มเกี่ยวกันแล้ว หมวดนาก็เริ่มเกี่ยวแล้ว แดดร้อนแต่ว่าลมอยู่ครับ ลมเย็นๆ เนาะ หมวดนาก็เกี่ยวกันนะครับ ฝั่งนี้จะเป็นข้าวเหนียวครับ นาพ่อใหญ่ศักดิ์ ข้าวเจ้าสองงานสุดท้ายเทิงๆ ครับ กำลังพากันเกี่ยวข้าวเจ้าพี่น้อง เกี่ยวข้าวเจ้าก่อน ล่ม ข้าวล่ม
เกี่ยวละเถอะนะแม่เกี่ยว เกี่ยวละเถอะนะแม่เกี่ยว โยนโยน เกี่ยวละเถอะนะแม่เกี่ยว
ร้องเพลงอีกแล้ว
อย่ามัวทะเลทะเยแลเลี้ยว
เพลงหยังแม่ คือบ่เคยได้ยิน
ก้อยเออ
เพลงหยังคือเก่าแท้
ฮะ
เพลงหยังมาเก่าเลย
เอาเพลงเกี่ยวข้าวเขาก็วางกันตัว
แม่นบ่
สวัสดีจ้า
มายังครับมายังครับมายังครับ
สวัสดีอยู่กลางเสียงแดดเกี่ยวข้าวพี่น้อง เกี่ยวข้าวปนพี่น้องเอ้ยมาเกี่ยวซอยเนี่ย
ปนเขาล่มบ่
ข้าวเจ้ากับข้าวเหนียวปนกัน ทั้งลมแมบไปเลือดไปนำกันเบิดแล้ว แต่ว่าให้นี่บ่ปนปานใดปนให้หนักให้ทั้งไต <laughs> นกกา ข้าวเจ้ากับข้าวเหนียวตั้งไว้เคียงกันเนี่ยมันขึ้นฝนตกมาบ่เนี่ย โอ้ย จักอันไหนเป็นอันเหนียวจักอันไหนเป็นอันเจ้าบ่เนี่ย อันเสียบ่เอาก็ลกแล้วไปลกไหมมันก็เมื่อย ก็ได้เอาตัว เพราะว่าหม่องนี้บ่มีปานใดดอก คนให้หนาคนให้คนขาย
ข้าวเจ้าข้าวเหนียว
ฮะ
ข้าวเจ้าข้าวเหนียว
อันนี้มันข้าวเจ้า ข้าวเจ้าหลายก็อยู่ มันก็สิมีผลแน่อยู่มันทางสิบ่ผลหลาย
คือว่ารถเกี่ยว
เกี่ยวจังได๋ข้าวแมบ ข้าวล่ม มันก็เกี่ยวได้อยู่แหละแต่ว่ามันต้องขี้ดินปนหลายโพด เขาล่ม มันบ่คือเขายืน บางคนเพิ่นก็เอาเกี่ยวคือเก่าล่มก็ได้ แต่ว่าเพิ่นยังจักเรา บ่มัก เราว่ามันขี้ดินปน เราเอาคนเกี่ยวเอา
อืม
อย่างคนวันละ300จังน้อยก็340 50พุ่นตัว แต่ว่าราคาเขาถือก็มา
<laughs> ฝากถึงไผนี่เว้าให้ผู้ใดนี่
อ๋อจักสิเว้าให้ไผก็บ่ได้เว้าให้ไผละก็เว้าไปตามความเป็นไปของมันความเป็นจริงนั่นละ
อืม
เฮาบ่ได้เป็น นักการบ้านการเมืองที่เพิ่นเนาะ
วันฝากถึงลุงว่าแม่นตอนนี้
ฝากคุณลุงก็ <laughs> ได้ว่าเพิ่นดอกบริหารจังไดก็ การบ้านการเมืองเฮาไปยุ่งไปเกี่ยวนำเพิ่นบ่ได้ดอกมันมีหน้าที่เฮ็ดก็เฮ็ดไป เจ้าหน้าหน้ากำหน้าดำ ถูไป ผู้คนเฮ็ดแต่หน้าขายข้าวนี่แหละมันหนักนี่ ราคาข้าวซ้ำนี่
อืม บ่ได้ฮอดค่าปุ๋ยค่าน้ำมันบ่
บ่ได้หยังแล้วเฮานี่ให้ว่าอยู่ได้น้ำมีอ้อยแน่ อ้อยก็บ่ได้เท่าไรดอกพี่น้อง ค่าปุ๋ยก็แพง มันต้องข้อ ให้พ่อกลุ่มอยากกลุ่มกิน ได้น้ำอ้อยนั่นแหละคันบ่มีอ้อยนี่มันโอ้ย ไปบ่รอด แต่ว่าคันผู้มีแต่เฮ็ดนาขายข้าวนี่ หนักอยู่แล้วปีจังซี่ คันสิถูกปานนี้ ดีเป็นผู้ซื้อกิน
ซื้อกินก็แพงคือเก่า
ซื้อกินเพิ่นว่าข้าวสารแพงเด้
แพงตัว
เพราะว่ามันแพงมันก็สิลงหลุดก็เขาอั่นแพงอยู่นะมันว่าแพงก็ได้ มันก็สิอั่นไข่ก้อนตอนราคาข้าวเปลือกแพงในตัว
ราคาเก่าน่ะ
เดี๋ยว ข้าวห่มต้มไม่แห้ง มึงลูกชายเกี่ยวข้าวบ่เนี่ย เฮ็ดให้มันเก่งๆ เที่ยได้ลูกได้เมีย
อิหยังก่อนนะ
<laughs> เที่ยได้ลูกได้เมียก็จะได้เฮ็ดเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียตัว
เกี่ยวมันเก่งๆ
เอาเยี่ยงอย่าง เยี่ยงอย่างพญาศักดิ์นี่
มันสมกับกินนะบ่
สมกับกินน่ะมันดูบ่ได้ทอเหล้าก็ให้มันเคิงเหล้าได้ไหม
เกี่ยวกินหลายก็ต้องเกี่ยวให้ได้หลายๆบ่
เออ จากเกี่ยวข้าวมื้อแรกพี่น้อง ปวดเอวก็ปวด ปวดเอวนี่เป็นนำไปฉีดวัคซีนนั่นแหละบุ ต้องปวดเอวก็เก่า ไส้น้อยเกี่ยวอยู่ทางพุ่นพี่น้อง ไส้ใหญ่อยู่ทางพี่ น้องกับอ้ายคนละหุ่นเด้อ
ทางพุ่นเด้อ
ทางพุ่นมันพญาศักดิ์ โอ้ บังเขาบ่เห็น น้องกับอ้ายคนละหุ่น น้องเพิ่นจ้อยของย่อง เฮ็ดของย่องอยู่พี่น้อง อ้ายเพิ่นเฮ็ดเอ็ดเป็ดอึดปืดอยู่บัดนี้ เอ้ย มันบ่พอดีจักคน ผู้น้องบ่สูงคืออ้าย ผู้น้อง 165 165 หรือ 66 ประมาณนี้แหละ ผู้อ้ายเพิ่น 180 กว่าพุ้นติ นี่จักไปเกี่ยวอยู่ไกลๆ พุ้น แล้วไปหาพี่เอาข้าวเหนียว ข้าวเหนียวปนข้าวเจ้า
พักกินข้าวเที่ยงครับพี่น้อง ผัวเดียว เกี่ยวข้าวล้มผัวเดียวครับ ยังมายืนงับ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 อย่างนี้
ของ ยกเขากินหมกทั่วลงหวานช่วยๆ
กด
อยากมันหิวของไง
เอายังก็
ไปไหวบ่
หงสุกเนาะ
สองหน่วย คนหน่วยหนึ่งหน่วยกันแล้ว
ทำไมผมไม่กินเลยนี่สุก
เอาไปไว้
เอาเลยบ่
หน่วยมัน สุกบดจังหน่วยบ่มี
เอาไปยี่บ่
ไปโต้ไว้มันก็นั่นซื่อๆไปส้มตำตัว
เขายังตอนเที่ยง ส้มตำ
<laughs> โอ้ยต้นหน่อยๆหน่วยอ่อนซ้อนตะบกนี่ แต่ว่าเริ่มสุกเบิดแล้ว
ถั่วตำถั่วตำหู
ตัวเหี่ยพญาศักดิ์ มันผู้เหี่ยวแล้วก็มีหลายหน่วยกัน กันพ่อตำกันแล้วแต่เราก็อยากตำบักทั่วติ แต่ว่าบักกอกหลายๆมันตำบักทั่วที่มันจับ ตำบักทั่วใส่บักกอก มันบ่ตำผสมกันบางคนก็มักตำผสมกัน
มีไก่ย่างบ่
บ่
เอา
แต่ปลาทูย่าง เห็นว่าปลาทูย่าง มันต้องสิหาทุกอย่างนะเจ้า นี่ต้นนี่มันเป็นตะวันซ่อนจ้ะ นี่นะสองต้นนี่มั้ง โอ้ยนี่ ถ้ายำไหนก็มาอ่อนซ่อนแต่บอกว่า
ต้นนี้ใบมันคือบ่คือหมู่
พันเลยนอน บอกเขาว่าบอกฮุงซุปนี่พันมาแตะนอกเลยนี่แม่นบ่ ใบบ่คือหมูแต่วันคือต้นบ่ใหญ่ ต้นบ่ใหญ่แต่ว่าเริ่มมีดอกแล้ว โอ้นี่มันแต่สิสุกโอ้ยเริ่มเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย เอาไปตำเด้อ FC ผู้ใดอยู่ไกลก็ได้ บ่อยาก มันก็สิพาต้นล้ม เขาล้มมันบ่คือเขายืน ปวดเอว
เคยถือเกี่ยวบาดมือบ่
ของคนยังว่าฮะ
เคยถือเกี่ยวบาดมือบ่
บาดเป็นเรื่อง บาดจังได เกี่ยวเขาบ่เกี่ยวบาดบ่บาดมันมันสิเศร้านั่ง
ให้บ่วะนี่
ไม่สิให้ยังเราเนาะ
อ่อนแม่งงอตอดคือให้สั่น
เกี่ยวบาดมือคือก็จะให้ติ
ให้เดียวอีแม่
ปาดแม่งอดตอดงวนั้นไม่นอนเบิดขึ้น
ไม่มีแมงมันบ่ แต่เก่าคือมีแมงมัน
เอาที่บ่เห็นแมงมันบน เจ้า
โอ้โหโอ้โห
มันบ่ทันได้ออกซื่อๆ
เคยไปเกี่ยวรับจ้างบ่นี่
เฮ้ย
มื้อหนึงได้จักมัด ได้จักฟอน
มื้อนึงได้100 กว่าฟอน
บ่มัดฟอนละจักบาท
ตะกี้ตอนปีไปเกี่ยวมันเท่าไหร่นอ บ่แพงกว่านี้100 ต่อ 200ให้มันเท่าไหร่นี่แหละ
100ต่อ200ก็มัดละ2 บาทต่อฟอนละ2 บาทต่อ
เดี๋ยวนี้
ซุมื้อนี้ได้บ่
100 ต่อ 3โอ้ยแต่50มัดเป็นถุง
<laughs> สามวันนี้ได้พอ50ป่ะนี่
พ่อไปบัวมันบ่ได้นับเนาะ
นี่
บ่พ่อท่านพ่อดอกเดี๋ยวเบิ่ง ทั้งเลือกเขาเนาะ ทั้งเหนียวทั้งเจ้าปนกัน
แค่นี้ก็ปนแต่
นี่เนาะปนสองให้ บ่มสามบนเดี๋ยวก็ตะกร้ามันอีก แต่ว่าหนักๆมันให้หนึ่งอีกให้นี่บ่ ยังมีอีกให้หนึ่งอีกอยู่
เกี่ยวเขาลม
ไม่เที่ยวน่ะ
เกี่ยวยากเนาะเขาลมเนาะคันมันยืนก้าวก้าวเลยเด้
แต่มันแม่นอยู่ ถ้ามันปนกันถ้ามันยืนมันบ่เกี่ยวยากเด้ทั้งปนกันทั้งลมนี่เรามันสิเอามันสิ เด็ดที่หา ถ้ามันยืนมันเป็นกรอบให้กรอบมันอยู่เพราะมันเป็นกาคนละมัดอยู่
ใส่ฟอนละจักกำ
เวลาเขาเสียวบ้างกันมันบ่เที่ยงเขาก็มาเฮ็ดจังซี่เช้าหน้า
ทอด มือ
หกกำ กำซ้ำแม่นี่หก แต่ว่าพญาศักดิ์เราหา นี่ว่างแล้วก็จะเป่ามือออก เกี่ยวมัดนั่นไว้
มันจังงามบ่
จัง ก็บ่ได้ว่างามดอกมันจังมาเพียงกัน
เวลามัดจังมัดง่ายแต่
เวลามัดจังมัดง่าย อย่าไปว่างสะสู่สะลายใส่ มัดเขาอุ้ยอะเนี่ย เพิ่นไว้กว่านี้
ไม่กันนี่ อันนี้ข้าวเจ้าพี่น้องมึงห่วงเขา
เฮ็ดได้อยู่ล่ะเดี๋ยวนี้กำลังมีกำลังวังชาอยู่ ต่อไป 4-5 ปีข้างหน้านี่ล่ะจักสิเป็นสภาพใด เดี๋ยวนี้ก็พ่อเฮ็ดได้อยู่นั่นล่ะ
พอเดียวบ่ครับ
จอด
อยากมีคนมาเกี่ยวซอยบ่ครับ
นี่
จ้างบ่ จ้างบ่
บ่เกี่ยวซอย
<laughs> เป็นหยังคือบ่จ้าง
เกี่ยวซอยอยู่ซื่อ บ่มีเงินจ้าง
<laughs> เงินจ้าง ครับพี่น้อง เรียบร้อยไป เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับงานนี้ครับ เรียบร้อยเป็นหนึ่งงานแล้วครับ เขาล่มปวดเอว ปวดเอวคักแน่คนสูงๆมันเกี่ยวเขาล่ม ล่มคักล่มแน่ บรรยากาศตอน นี่ครับ อันนี้เขาเจ้าแล้วแล้วครับ เจ้าแล้วงานหนึ่ง อันนี้ก็เขาเจ้า มันเป็นไว้มันจะไปเกี่ยวเขาเหนียวงานผลก่อนครับ งานที่มันปนกันอีกงานหนึ่ง บรรยากาศตอนแรกพี่น้อง อันนี้ก็เขาเจ้าครับ เรียบร้อยงานหนึ่ง อ๋อยายเมียบ้านเลยตัวน่ะ แม่ เมียบ้านบ่ เนี่ยตะเวนแต่ตะเวนว่า นี่กุญแจเขาเฮียนบ่ล่ะ เมียบ้านแล้ว
กลับตัวคำไทยเบิ่งตะเวนดู
เว้นเครื่องฝาคือเมียเว้น
ค่ำแล้วก็ต้องกลับบ้านตัว ทำกับข้าวจะทำอะไรเนาะ
<laughs>
<laughs> วันนี้สักเมียก็เก่า <laughs> วันนี้สักเมียก็เก่า เฮ็ดหยังกินบ่ จ้ำแจ่วปลาร้า ผักกะเพราผักกะเพราบ่
ปลาเอาเมียน้ำในเราปลา
ปลาอยู่ไส
หอยอยู่สะพานนั่นน่ะ
สะพานไหนมันมีสะพานอยู่ที่หน้าห้อง
สะพานลงไปล่างแข้งล่างขานี่
ปลาอหย่าง
ปลาเบ็ดนั่นละ ปลาเอียงละ
ยายเขียวว่าคันได้เราบอกว่าออกมาให้ข่อยได้เด้อเพิ่นว่ามื้อนั้นเราจมอยู่ มันสิได้บ่พญาศักดิ์สิลงเกี่ยวเขาแล้วซั่นดอก
สิเข้าบ้านแล้วพี่น้องก็ว่าไปต่อ
ทำเราสิเข้าบ้านแล้วพี่น้องเอ้ย ตะเวนร้อนๆแล้วตะวันร้อนๆ
ประเดี๋ยวว่าเกี่ยวเขามื้อแรก
เกี่ยวเขามื้อแรกได้ให้นึง <laughs> มื้อละให้แต่ว่าให้นี่บ่ได้ดอกมื้ออื่นให้นี่ทั้งจังพี่น้องเอ้ย
มื้อละให้พ่อ
ให้นี่ทั้งป่นก็ให้เทิง ให้นี่ทั้งอันหนัก ให้เทิงยังว่าบ่ปานใดมันเขา
ทั้งลมเกี่ยวกันอยู่
แต่ว่าให้นี่สิมันทั้งเหนียวทั้งเจ้าพอๆกันเลย
ว่าล่มหัวกุดเกี่ยวกันอยู่ปานก้นบักหอย
เราเลี้ยงผลอยู่แล้วล่ะ สิกลับบ้านแล้วพี่น้อง สวัสดีจ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้า โชคดี อยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคน สุขภาพแข็งแรง
นี่ พาไปหัดมอเตอร์ไซค์บ่
หัดมอไซค์ มอไซค์ยังบ่ก้าวหน้าอยู่พี่น้อง ยังถูๆไถๆวันไปได้อยู่ บ่ทันได้เป็นตาเอาออกคลิปดอกเนาะ มันสิพาลงคลองให้เพิ่นเบิ่งซะดอก เพราะหัวก็ มันก็เทิงมันนั่นยากมาท่มเกี่ยวข้าวนี่แหละ ช่วงออกมาทีแรกมันฝนตก ก็มันสิบ่ได้หัด <laughs> บัดฝนตกเซามันก็พอเกี่ยวข้าวบัดนี้ มันก็เลยอ้าว บ่เป็นกับลูกชายเท่านั้นขี่ กลับไปขี่จักรยานคือเก่าก็ได้
เหมาะสม
พยายามอยู่นั่นล่ะ
เหมาะสมขี่จักรยานละดีแล้ว
ความพยายามที่ไหนอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่น
มีเมียต่อปานนั้นบ่ว่า
ความพยายามอยู่ที่ไหน ความไม่สำเร็จอยู่ที่นั่น
ครับพี่น้องตามติดชีวิตชาวนา มาถึงตอนเกี่ยวข้าวแล้วเนาะครับเนาะ นี่เป็นคลิปแรกครับ ของการเกี่ยวข้าว ล้าจักหน่อยครับ ข้าวมันล้มปวดแอวพี่น้อง ปวดแอว ข้าวก็ล้มไฮ่ล้มขาด ค่ำแลงพี่น้อง อากาศ พระอาทิตย์ลับขอบฟ้าแล้วครับ ค่อยพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้อง คลิปนี้ขออนุญาตกล่าวคำว่าโชคดี สวัสดีครับผม